ยังใครต้องความมาท่านทุกคนเอ้ยความมาไม่ทันนี่มาเออไม่ได้เลยนี่ก็ยังเมื่อได้ไม่ได้ความมาพันนี้มาทางเมื่ออยู่ผ่านนะโอ้บ่มีคนทุกคนเลยอ่ะขึ้นไปทางเทิงทุกคนเลยหาทางไปทางเทิงทุกคนนะมันเพิ่มมีทางไปที่นี่จะขึ้นไม่ได้ละห้ามไม่ได้ทำกับน้ำลายห้ามไม่ได้กินมากระบอกทุกคน
โอ้ยโอ้ยยังหากับมากันไม่มี <laughs> ฝนเนาะเจ้าฝน
เอาทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีตอนค่ำๆนะตอนนี้เวลาอยู่อันสิบสามโมงป่ายทุกคนนะเราก็ยังอยู่ที่ป่านะอยู่มื้อนี้เป็นมื้อที่อ่ามื้อที่หกเว้ย
ห้า
มื้อที่ห้าทุกคนเรายังไม่ทันมื้อนะ
สี่คืนห้ามื้อ
ว่าจะโซ ว่าจะโซนมื้อผ่านต้นว่านอนอีกคืนหนึ่ง <laughs> ท้อเอาคนนี้มื้อเราก็จำเป็นแล้วไม่ได้มื้อคือผู้อื่นได้หมู่อยู่มื้อเด้วันนี้เก็บเก็บเครื่องแล้วแล้วทุกคนเพิ่นมาเพิ่นว่ามีมือเห็นห้อยหมูลายเพิ่นหากระตุกหญ้านี่เพิ่นว่า
เมื่อรถข้าวสารทะละเมิด
เพิ่นมีมือได้เพิ่นว่าข้าวสารท่านหมดเอา
ขาด กินก็ยังไม่ได้อยู่เลย
ยังไม่ได้เพิ่นอยู่มาหากินกะเอาจุดประสงค์เฮาก็มาหากินก็มันไม่ได้เพิ่นทุกคนว่าสิมื้อก็กระเทินได้มาแล้วเฮิงๆมาเทื่อนึงนะมีคอยได้มา
หลายโลกลาไม่ได้อยู่เลย
มาไม่ได้เพิ่นก็มันมีเป็นแต่มื้อก็มีมื้อเอ้าเป็นเพิ่นทุกคนเลยชีวิตการมาอยู่หากินอยู่ป่ามันมีแน่นอนมื้อมันได้ก็ได้มื้อมันมีได้แล้วก็หาซำเลิกก็บ่ได้
เออมือมันได้มากก็ได้แล้วแหละ
เออ
มือไม่ได้ก็ได้นะ
เดี๋ยวสิออกไปหาอยู่หากินก่อนนะไปก็หาลัดเช้าลัดแรงคือเก่าแล้วทุกคนเลยว่าเฮาก็มีมั่นใจว่ามันสิได้เพื่อบ่แบบนี้นะว่ามันอยู่ในป่าทุกคนเลยเฮาหาไม่เห็น
เป็นความ
เมื่อเลยเห็นแล้วก็ได้กินก็เลยเมื่อเลยมีเห็นก็แล้ว
คือได้อยู่ในตลาดเนาะ
เออคันอยู่ตลาดคันอยู่เคอเมืองก็คันได้เงินได้คำก็จับจกไปย่างค่าเดียวมันก็ได้กินคืออยู่บ้านเฮานี่ซื้อน้ำมันไปก็สองลิตรแล้วหมดไปแล้วสี่โลนึงนะลิตรหนึ่งสาวเจ็ดพันทุกคนเลยอยู่บ้านพี่นะห้าสิบปลายพันค่าน้ำมันลงไปเมืองก็เส้นทางมันก็ยะแน่บางเทื่อรถตีนชอดยางโหไปปะไปแล้วก็ลุบไปอีกอ่าจำเป็นเข้าป่าเข้าป่าหากินตามชีวิตบ้านนอกเอาแหละเอาเดี๋ยวเลิกอะไปหาอยู่หากินก้อนมานี่คำแล้วทุกคนเลยคลิปนี้ก็จักเป็นคลิปที่เธอเลยค่อยก็ลืมละคลิปที่สามคลิปที่สี่นี่ละมากะหากินฮะไปก่อน
มีผู้แปลง
อ่ะ ไปหากินก็คือค่อนข้างว่าเหมาะสมนะแดดมันนี่ ฝนตกยาก็แดดคักอะไรทุกคนเลย ต้องออกไปวสิการเลาะมานะคัน มันค้ำ ออกหากินก็ไปตามทางเส้นนี้แล้วก็ สิห้ามมาโหยเบิ่งนะทุกคน ห้ามโหยแล้วก็ สิเลาะอ้อด่านพูเลยพอดีมาเมื่อกี้นี่ก็เห็นห้อยหมูตัวนึงนะ ห้ามนะแต่ว่าห้าม อ่ะน้ำก็พอห้ามได้อยู่ทุกคนเพ่งเอวนะ จะเป็นเครื่องเป็นของห้ามไปเลย โอ้ตัวทุกคนนะ หมูนะปักสามสองนะ สองบกเลยนะ เดี๋ยวไปจอบมันกุกบกในนี่ก่อน ว้าวทุกคนเลย หมูย่ำจนเมดแล้วกุ้งนี่นะยังก็ยังมาลายนะ กินต่อมาเลย เอา พอดีสวนหาหมูบ่พบตัว พาตัวหมูใหญ่นะ มันนะนะ มันฝนห้ำเลย มันเที่ยวกินมากระบกตลอดทุกคน ถ้าว่าได้มาการแมลงค่อยสิมาจอบมึง น่าจะมีโอกาสพบเจอตอนเช้าเมื่ออื่น มันเฮาตลอดทุกคน หมูใหญ่นะระดับสามซอก อืม บ่พบทุกคนเลย ยังบ่เห็นหยังนะ ก็เหาะก็ไม่เห็น พูดเลย น้ำตนทึนๆเท่านั้น เอา ลมฝนมาแล้วทุกคนเลย ยังเห็นแต่ควายทุกคน ทะยานกันเรา ไป พบฝนก่อนนะ หาทำดีฝนก่อน ว่าเสียยาตกตกอีกโอ้ย นี่เวลาหากินทุกคนนะ หมูทุกคน หมูแมงอ่อนนะเออ หอมใหญ่นี่ มันตุดนะ เสียดายฝนตกก่อนนะ โอ้ เป๊ะแล้วทุกคนเลย น้ำกำลังมานะ ครบแล้วมีท่านแล้ว เนาะ คนก็จนจะไปน้ำนะ แห้งแล้วน้ำ เออ พบฝนก่อน หาบอลลีก่อน ผมมีคนเนาะ สวานมูลก็จะทันเลยทุกคนเลย โอ้ บ่มีคนทุกคนเลย โอ้กระแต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 โอ้กระแตก็มีทุกคนเลย บกฝนอยู่นี่ อืม แห้งแล้วเจอเลยฝนนะ เดี๋ยวพักบางฝนก่อนนะ ขำเติมแล้วนี่ทุกคนนะ โอ้ ลึกเลยทุกคนเลยน้ำนะ ตกข้าวเดียวสมข้าวเดียวนะ โอ้ ใต้เท้าท้องห้ามมาท่านฉันมีมันอยู่ทุกคนเลยมีบนสนเลย โอ้โทมมาละ น้ำนะ โอ้ แห้งเขาเจอที่ฝนนะ โอ้เมื่อมีได้เลยทุกคนเลยคันมีน้ำมีลงนะ มีบนห้ามเลย เรือเข้าเลยทุกคนเลย แค่นะ อ่ะ พอดีฝนเศร้าตกแล้วบัดนี้ แต่ว่าหาบ่อนห้ามอยู่ทุกคนเลยโอ้สิห้ามได้หรือบ่น้ำแห้งนะ โอ้ โห น้ำเต็มมาเลย สิลองไปเบิ่งก่อน จะสิห้ามได้หรือบ่ โอ้ เต็มหมดน้ำนะ น่าจะห้ามบ่ได้ทุกคนนะ น้ำแห้งก็ร้อน เสร็จเลยมัน หาบอนความเหมือนไม่ได้ น้ำแห้งเลยทุกคนนะ จนมันไหลลัดพี่นะ ใจจังเมื่อได้บาดนี้ อ่ะขึ้นไปทางเทิงทุกคนเลย หาทางไปทางเทิงทุกนะ มันเคยมีทางไป ที่นี่จะขึ้นไม่ได้ละห้ามไม่ได้ ทำก็น้ำลายห้ามไม่ได้ โอ้ตายละบาดนี่ ทำสะเดาะเลย ฝนเฮ็ดเส้นเลย อุปสรรคหลายทุกคนนะ การเดินป่านี่ โอ้มืดครึ้มๆมาอยู่ฝนนะมีท้าทางมันสิเศร้าได้ โอ้หาทางเมื่อก่อน ขึ้นเทิงพอแล้ว โอ้ยเป็น อ่ะ เลาะเทิงไป นี่บอลห้ามทุกคนเอ้ย คือเลยยังไม่ทันค้ำดอกแต่ว่า รับห้าโมงนี่ได้นะห้าโมงทุกคนเลย มีเหตุแต่เว้นเลยนะ โอ้จะความได้จะเผื่อถึงมีน้ำตนทึนทึนทึนก็ได้ ไปได้บ่ทุกคนเลย น้ำกำลังมาถึงบุกไป ไปสิไปได้ก็มองนี้แหละ เบิ่งนะ แต่ว่าไข่เนี่ยนะ สิความไปมองนี้ แห้งเลยทุกคนในน้ำนะ โอ้ ยอมรับว่ามันแห้งแล้วน้ำนะ อึ๊บโอ้ ได้ ได้ได้ทุกคนเลย ตรงกว่าน้ำ อือ เอาคำทุกคนเลาะมือก่อน โอ้ลึกโลเลย โอ้มาหอยบอดแล้วนะท่านต้น
เลิศ
ไปเลืด
มาแต่ฝน
มาฝนโลดฝนตกแล้วมาละ
ก็มันเขาสุกละ
โอ้ <laughs> ตัวลาห้ามพอที่อุบได้อยู่
แต่มานี่จัดคอดมันมาแอนนี่เป็นเวทหาหมูฮาเวทนั่น มาเวทยี่ดอก
เอา พอดีมาแต่เมื่อคืนนี้เลยนอนทุกคนเลย ตื่นเช้ามาสิเอาหากินก่อน พอดีมื้อนี้เมื่อนะ ห้าคืนเลย <laughs> สุดยอดแล้ว หากเหาะไปเห็นฝนตกน้ำตลอดทุกคนเลย โอ้ยว่ะ ที่กินเพิ่นอ่อนดอก เออ หาพักผ่อนหาอยู่หากินอยู่บ้านนั่นแหละมื้อนี้ มาเลยกะ แต่มันมากินนะ หมูรถโตมาเลย บ่ต้องเบิ่งเลิกก็มีนะเอามือนำนะทุกคนเลย มันกินมากระบอกทุกคนเลย ไป น้องโตมาแล้วทุกคนเลย โอ้ เขามาไม่ทันนะ เขาโม่แต่เว้นอยู่พวก กินเมื่อน้ำมาพี่เส เดี๋ยวเอาสินำเบิ่งนะ มันสิฮอดใส่หมูนี่ เบิ่งหอยนะแต่สามสี่ตัวทุกคน หลุดหลุดไปนะ โอ้ หมูนี่อัน เฮาป่าสะพันทุกคน เฮาซ้อนไม่เห็น ยักมาทางมันไปมันหกพ้น พูดเด้อ หอยเต็มหมดเธอลง ไปขึ้นเจอขึ้นนี่ค่อย ค่อยเห็นมันขึ้นนี่แต่ว่าเขาขึ้นไปซ้อนอยู่ดงพุ่นไม่เห็นทุกคนเลย ป่าสวรรค์นะทุกคน มันลองมาป่าเลยนะ ฮะ พอดีนำไปนำมาทุกคน มันขี้ขี้ห้วยสิมาก็เฮาตอนหน้าปะผม ยันคนนะเลยปะเอ้ย คนอยู่นอกตัวอยู่ใน หือ มาหลายงงเงงงงเงงอยู่ ออกมาเลย เฮ้ยเมื่อก่อน เรียกไปได้พยายามมันละมาสำนี้ละ สั่งเดเปิดเพลงคักกันรอนะ จำอยู่บ้านเลยทุกคนเอ้ย เอ๊ะเลย
เออ
ม้วนเลย อ่ะมาฮอดที่พักละปู้เนาะเฮ้ย โพดโพลิมอนเลยเนาะ มืออย่ามือแห้งมอน อ่ะพอดีทางทีมงานมานมันนี่นะ
ฝากพอเดียว ป้า
ได้อันกระเหาะสองบ่
พอสองก็ได้ตัวหนึ่ง
กระเหาะสองกันได้ตัวหนึ่ง ขันจะได้แล้วก็ได้ดอกกระเหาะกะ
โอเคเพิ่นมีได้ชื่อมาถ้าเอาบัตรมือเพิ่นเอา
เออ ถ้าเอาบัตรเมอบัตรเมอได้ ไม่ค่อยเอาก็ได้สิดอกกระเหาะเสากะมีเอาเซ่เห็นหอยหมูละ เอายากเสียทุกคนเลย
พระเขาจันค้อนน้ำนี่
เพื่อเขานำในหอยหมูกะจุ่มเฮาพ่อสามีละมันนี่รอบนี้ถ้าเลยห้าคืน
ห้าคืน
ก็คือ
ห้าคืน
หกมือ
หกมือ
นำแต่หมูนั่น
มันก็ได้ขึ้นมาอย่างนี้เลยยังไงได้ ได้ขึ้นมาไปหาอย่าบ่เห็นบ่กราบเคือบ่เต้าจะพกมา
แม่ผู้นึงไปหากระเหาะกันได้แต่มือมาสิได้พอได้กินอยู่ดอก
โอ้ยโอ้ยยังหากับมือมากันไม่มี <laughs> ฝนเนาะ เจ้าฝน
บ่ดีเลย
ผู้หาพี่ผู้หากระเหาะนะ
โอเคดอก
เพิ่นกว่าเฮาอีย่าเซ
ห้าห้าพอห้า
มื้อหน้าเออเออเต็งเด้อไปหากระเหาะเด้อ
หาได้ได้ก็นี่หาเออ
พอได้กิน
เอ้ยลากหัว
อันซ้ำจะได้ก็เหาะสองสามโตก็พอเดี๋ยวอยู่สามสี่คืนเลยเด้อ
หาคืน
ห้าคืน
หาแล้วนี่ไง
อืม
ห้าคืนหกมือ
แต่พอเป็นที่มัน
มันตัดนี่เลย
ยามวนครับ
เอาก่อนเมื่อกินข้าวก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผู้เออเนอะ พวกเหาะผ่านเกตจัดเออมานี่
หมักบกอะผมเลยนะ
ว่าแต่อันเพิ่นเยอะกินก็เหาะได้แล้วนะ ข้าแต่มีร้านป้านะ
นี่แหละไม่ใช้
เออ
ไม่ผ้าเนี่ยมั้ง
กินก็เหาะพอได้กิน อืม
มันยำมาละ
อืม
เรากินน้ำก่อน
หอยำปอนนี่หมักบกนี่ก็เคยจำเลย
ฮะ โอ้เห็นพอ
ยำปอนนี่
อืม
กินเหรอ
อืมแปด เจ็ดมือแปดมือละโอ้ยมาตอนนี้มากว่าเมื่อนั่นนี่ เมื่อมันก็ลาบเลยละ อืม อืม ว่าจะได้แนวกินเมื่อบ้านยังไม่ได้ อืม
เอาไปสามปีสี่ปี
มันง่ายเลย
ได้ได้ดูลายดูลายเนาะ
เฮ้ย มันก็ง่ายกว่าเพิ่มมีเพิ่มอีกเกิน
ง่ายดอกมาบกเลยเกิดมัน หัวทิ่มมาอยู่
นั่นคือหมูบ้านกินคือหมูป้าไอ้นะ มันก็หมูกู นี่เกิดถึงอ่ะ
ยังยง
ลุยลุยอยู่ มันต้นกูน่ะ หาดูกินขี้ดกขี้เดือคือหมูป้าไอ้มันกะ
เออพอเลี้ยงหน่อย
ปล่อยเบิดน่ะปล่อยให้
อ่ะพอดีอันนี้กระเหาะตัวนึงทุกคน แล้วก็กระในตัวนึงนะชมเฮา
คุ้มเลย
พอจะได้ปั่น พุละขา พุละเลอ เลอกิน เขากินตัวตัวนึงนะ เดี๋ยววันนี้จะได้พากันเดินทางเมื่อนะ เดี๋ยวในใดก็ พ่อไว้สำนี้ก่อนทุกคนเต็มที่ละมาป่านี่ เมื่อหากินซิงโอแต่บ้านก่อน <laughs> แม่นแล้วว่าเฮ้ย เอ๊ะ ไปมาป่าไม่ได้หดบุญยังเมื่อโยเขาไล่หนีแต่บ้านเล็กเดี๋ยวนี้นะ
เป็นบุญมามาเลยบุญ
โอ้ได้จิมเอาได้
ไปเก็บของเก็บของ